การรีเซ็ตตัวเอง เทคนิคเริ่มต้นใหม่ทุกวันจันทร์ สวัสดีจ้ะทุกคน ฉันคือคิดดีๆ ในนี้ใครที่เคยรู้สึกว่าวันจันทร์มันหนักใจ รู้สึกเหมือนต้องลากตัวเองออกจากเตียง หรือรู้สึกเหมือนถูกกดดันด้วยภาระงานที่รอสะสมไว้ วันนี้คิดดีๆ อยากมาแชร์เทคนิคที่ฉันใช้ในการรีเซ็ตตัวเอง ให้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่อย่างสดใส และมีพลัง ที่มาของแนวคิดการรีเซ็ตตัวเอง การรีเซ็ตตัวเองไม่ใช่แนวคิดใหม่ แต่เป็นแนวคิดที่มีรากฐานมาจากหลายสาขาวิชา โดยเฉพาะจิตวิทยาเชิงพฤติกรรม หรือ behavioral psychology ที่ศึกษาเรื่องการสร้างนิสัยใหม่ และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม นักจิตวิทยา ดร บี เจ Fogg จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ได้กล่าวไว้ว่า การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุด เมื่อเราเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และสร้างโมเมนตัมไปเรื่อยๆ แนวคิดนี้เป็นพื้นฐานสำคัญของการรีเซ็ตตัวเอง นอกจากนี้ แนวคิดของ Fresh Start Effect ที่นักวิจัยจาก Wharton School ได้ศึกษาพบว่า ผู้คนมักจะมีแรงจูงใจในการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ในช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ เช่น วันจันทร์ วันแรกของเดือน หรือปีใหม่ เทคนิคการรีเซ็ตตัวเองสำหรับวันจันทร์ หนึ่ง. การเตรียมตัวตั้งแต่วันอาทิตย์ การรีเซ็ตที่ดีเริ่มต้นตั้งแต่คืนก่อนหน้า คิดดีๆ จะใช้เวลาในเย็นวันอาทิตย์ทำกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ Weekly Review การทบทวนสัปดาห์ โดยนั่งสงบสงบทบทวนสิ่งที่ทำไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งสิ่งที่สำเร็จและสิ่งที่ยังไม่สำเร็จ โดยไม่ตัดสินตัวเอง แต่มองเป็นข้อมูลสำหรับการปรับปรุง Digital Detox ปิดการแจ้งเตือนจากแอปต่างๆ ล้างชนะโทรศัพท์ให้เหลือแต่แอปที่จำเป็น และเตรียมสภาพแวดล้อมดิจิทัลที่ไม่รบกวนจิตใจ Physical Reset จัดระเบียบพื้นที่ทำงาน ซักผ้า เตรียมเสื้อผ้าสำหรับสัปดาห์หน้า เพื่อให้รู้สึกเหมือนเริ่มต้นด้วยสภาพแวดล้อมที่สะอาดและเป็นระเบียบ Morning Ritual สำหรับวันจันทร์ The five A M Club Method แนวคิดจากหนังสือ The five A M Club โดยโรบินชามาที่แนะนำให้ตื่นเช้าเพื่อมีเวลาส่วนตัวก่อนเริ่มวันทำงาน คิดดีๆ ปรับใช้โดยตื่นก่อนเวลาปกติ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ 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 Formula ยี่สิบ นาทีแรก ออกกำลังกาย วิ่งเบาๆ หรือยืดเส้น ยี่สิบ นาทีถัดมา สมาธิหรือการเขียน journal ยี่สิบ นาทีสุดท้าย เรียนรู้สิ่งใหม่ อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ การวางแผนแบบ MIT Most Important Tasks จากการวิจัยของ Brian Tracy ในหนังสือ Eat That Frog ที่แนะนำให้เลือก สาม งานสำคัญที่สุดในแต่ละวัน คิดดีๆ จะเขียนรายการ MIT สำหรับวันจันทร์ หนึ่ง งานที่ท้าทายที่สุด Frog ตัวใหญ่ หนึ่ง งานที่ต้องทำต่อเนื่อง routine แต่สำคัญ หนึ่ง งานที่สร้างค่าในระยะยาว Long Term Investment การจัดการพลังงานแทนการจัดการเวลา ตามแนวคิดของโทนี่ สวอชจากหนังสือ The Way We Are Working Isn't Working ที่เน้นการจัดการพลังงานมากกว่าการจัดการเวลา Peak Hour Identification รู้จักช่วงเวลาที่ตัวเองมีพลังงานสูงสุด และจัดสรร MIT ไปในช่วงนั้น Ultradian Rhythms ทำงานเป็นช่วงๆ เก้าสิบ ถึง ร้อยยี่สิบ นาที แล้วพัก สิบห้า ถึง ยี่สิบ นาที ตามจังหวะธรรมชาติของร่างกาย Mindfulness แล้ว Present Moment Awareness จากการศึกษาของจอห์นคาบัตซิน เรื่อง Mindfulness Based Stress Reduction หรือ MBSR ที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยลดความเครียดและเพิ่มสมาธิ five Minute Morning Meditation นั่งสมาธิสั้นๆ โฟกัสที่ลมหายใจ เพื่อสร้างความตั้งใจและความสงบใจก่อนเริ่มวัน Gratitude Practice เขียนสิ่งที่รู้สึก Thanks สาม ข้อทุกเช้า ตามการวิจัยของดรโรเบิร์ต เอมมอนส์ที่พบว่าช่วยเพิ่มความสุขและลดความเครียด หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ การวิจัยหลายชิ้นสนับสนุนประสิทธิภาพของเทคนิคเหล่านี้ Neuroplasticity Research การศึกษาของดรไมเคิล เมอร์เซนิชแสดงให้เห็นว่าสมองสามารถปรับเปลี่ยนและสร้างเส้นทางใหม่ได้ตลอดชีวิต การสร้างกิจวัตรใหม่ช่วยเสริมสร้างเส้นทางประสาทใหม่ Habit Loop Research การศึกษาของชาลส์ดูฮิกในหนังสือ The Power of Habit อธิบายว่านิสัยประกอบด้วย cue สัญญาณ Routine กิจวัตร Reward รางวัล การรีเซ็ตช่วยสร้าง cue ใหม่สำหรับกิจวัตรที่ดี Circadian Rhythm Study การวิจัยของดรรัสเซล ฟอสเตอร์ จากออกซฟอร์ด แสดงให้เห็นว่าการมีกิจวัตรที่สม่ำเสมอ ช่วยปรับจังหวะชีววิทยาให้เหมาะสม ข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง จากประสบการณ์ส่วนตัวและการศึกษาเรื่องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม มีข้อผิดพลาดหลักๆ ที่ควรระวัง Perfectionism Trap อย่าคาดหวังว่าจะทำได้ perfect ตั้งแต่วันแรก การเปลี่ยนแปลงเป็นกระบวนการไม่ใช่เหตุการณ์ All or nothing mentality ถ้าทำไม่ได้บางอย่างในแผน อย่าทิ้งทั้งหมด ให้ปรับแผนและทำต่อไป Comparison with other ทุกคนมีสถานการณ์และความต้องการที่แตกต่างกัน ให้เปรียบเทียบกับตัวเองเท่านั้น แนวทางสรุป ก้าวเล็กๆ สู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ การรีเซ็ตตัวเองไม่ใช่การเปลี่ยนชีวิตภายในครั้งเดียว แต่เป็นการสร้างโมเมนตัมเล็กๆ ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลักการสำคัญคือ หนึ่ง. เริ่มต้นจากสิ่งเล็กที่สุด อย่าพยายามเปลี่ยนทุกอย่างในครั้งเดียว เลือก หนึ่งถึงสอง นิสัยที่อยากปรับปรุง และทำอย่างต่อเนื่อง สอง. สร้างระบบมากกว่าเป้าหมาย เน้นการสร้างกิจวัตรที่ทำซ้ำได้ง่าย มากกว่าการตั้งเป้าหมายใหญ่ที่ยากจะบรรลุ สาม. ให้อภัยตัวเองเมื่อพลาด การพลาดเป็นเรื่องปกติ สิ่งสำคัญคือการกลับมาทำต่อโดยเร็วที่สุด สี่. ฉลองความสำเร็จเล็กน้อย ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำตามแผนได้ แม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อย เพื่อเสริมแรงการกระทำในทางบวก ห้า. ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ทบทวนและปรับแผนทุกสัปดาห์ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป วันจันทร์ไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่น่ากลัว แต่สามารถเป็นวันที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ ๆ ได้ การรีเซ็ตตัวเองเป็นทักษะที่ฝึกฝนได้ และยิ่งทำบ่อยก็ยิ่งง่ายขึ้น จำไว้ว่า การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการปฏิวัติครั้งใหญ่ แต่เกิดจากการปฏิรูปเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมไปวันละเล็กวันละน้อย ลองเริ่มต้นกับเทคนิคง่ายๆ สักอย่างในวันจันทร์หน้า และสร้างโมเมนตัมของการเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการ คิดดีๆ เชื่อว่าทุกคนสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นในวันต่อไปได้ก้าวแรกเริ่มต้นที่วันจันทร์นี้ล่ะจ้า
ถ้าหากว่าคุณชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ